ผมจังหวะนี้ let's go
เฮ้ย
ตีดื้อตีตีดื้อตีดื้อตีตีตี
มาเลยครับ เอาพี่เคนมาแล้ว
อ่าไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ
เฮ้ย จริงด้วย สวัสดีนะครับทุกคน ด่านนี้สนุกมากครับ
ลู่ดีเอายัง
เฮ้ยเฮ้ยวู้ ท่านผู้ชมฮะด่านนี้เป็นด่านที่ลุยป่านะครับวิบากลุยป่า
โคตรยาก
มา มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้จามหนึ่งทีโล่งเลย
เร็ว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  อ้าวชิบหายเสียงไมค์ไม่ออก
อ้าวเคนเคนอยู่ไหน
เร็ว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  รอพี่ดีไหม
เฮียยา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 
ได้ยินได้ยิน มามามา อ้าไอ้ใครวะไอ้วีนไอ้เด็กส้น
โอ้พี่เกมเลยเปล่า
เป็นไง ขับเร็วแบบไม่เห็นชื่อเลยด่าไม่ทัน
น่าเนี่ยกลับมาทัน
เร็วเร็วเร็วโอเค
ไอวินอย่าชนไอวิน
กัน เออเราพวกเดียวกันเราพันธมิตรกัน
เอาละฮะ เด็กสารยามันมันแกล้งผมก่อนก่อนไป
เราพันธมิตรกันเราพันธมิตรกัน
ยังไม่ได้แกล้งอะไรนะเขาชนตูดผมเองอะ
ใช่ใช่
วิว
สำหรับใครที่ดู
วิน
stream ผมอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ
พี่สายรีบอะ
วิน
นั่นแหละครับผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
วินช่วยกูด้วย
ส่งมือมาส่งมือมา
<laughs> คือเดี๋ยวผมต้องไปลงวิดีโอใหม่แต่ว่าวันนี้ไม่ทันแล้วนะครับผมก็เลยเอ่อ เล่นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมฟังแต่เสียงผมกับเสียงคนพูดแล้วกัน
ไป
เสียงเกมหายแก้ไม่ได้แล้วครับ
เออฮ่าฮ่าเป็นไงวินกรรมตามสนองชนกูเมื่อกี้
เออไอวิน
ยัง
ผมน่าจะไปลง
โง่หลายตายซะมึง
mod จีทีเอ อะไรมั่วน่ะมันก็เลยแบบว่าเสียงมันก็เลยเสียงมันก็เลยล่วงอย่างนี้ไงล่
ไอวินโอ้ยโทษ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 
พี่ซันตามมาตามมาตาม
ะ
ไป
มาเนี่ย
ค่อยๆกระเดิบกระเดิบ
ผมมีทางลัดเว้ย
อันแน่ที่หนึ่งเป็นของผม
ค่อยๆเดิน
อันนั้นเดี๋ยวผมทำทำเสียงให้กันบรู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 น
อ๋อทำเสียงให้กลัวคนดูไม่ได้อารมณ์
บรูน
เอ้ยมันมายังไง
บรูนบรูน
ไอ้
บรูน
นั่นเสียงรถหรือเสียงอึ่งอ่างร้องตอน
ไอวิน
ว
ฝนตกในที่ผาย
โกง
ี ตูมรี
อ้าวจะถึงอยู่แล้ว
ผมผมโคตรเซียนอะ
บรู นบรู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 น
เสียงวัวที่ไหนวะ
บรูนเสียงนี่ไงเสียงเอฟเฟกต์ไงคือคนดูไม่ได้ยิน
ต้องใส่ให้คนดูได้อารมณ์
บรูนบรูน
<laughs>
บรูนบรูน
สุดยอดเลยมีความมานะ
บรูน
ทำไมเขาไม่ได้ยิน
สูงมากโอ้
บรูนบรูนบรูนกูจะไปรู้ไหมนะกูไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลงวิดีโอใหม่
ต้องเหินตรงนี้เหรอเนี่ย สุดยอดเลย
บรูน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 
เฮ้ย ไปปกติดีกว่านะวิน
ไปกันเล
บรูน
ยเอ้ยถึงเว้ย
อุ้ยเป็นไง
อี
โอเคไปปกติดีกว่าไปไม่ได้หรอ
ตูม
แม่ง
อ้าวแรงหมดโหต้องแรงส่งเยอะหน่อย
ผมว่า ผมว่าผมโคตรเท่นะมัน
บรูนบรูนบรูนตุ้ม
ตั้งหลักตั้งหลัก
บรูนบรูนบรูน
อ้าวเคมาแล้วเหรอเนี่ย
บรูน
พี่ดูเสียง
วิ
ตูม
วต้องแรงส่งเยอะเคต้องตั้งหลักไกลๆ
อยากฟังเสียงต่อไหม
อยากอยาก
<laughs> พี่
บ
พอแล้วชิบหายกูรำคาญ
อยากเหรอ
รูน
กูพูดไปชมไปงั้นแหละ
บรูนบรูนบรูน ตูม
เออแรงไปแรงไปโอ้ย
ผมพี่ซัน พี่ซัน พี่ต้องมาทางผม
โอเค
ไอ้เหี้ย ได้ได้เชื่อมึงวิน
พอละเหนื่อยแล้วเสียงคนก็หายใช่เหรอ
เว้ย ไปฮะโอ้โหไปไปมันรถเต่า
เดี๋ยวละ
พี่
อ่ะ
พี่พี่ต้องมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้ลูกสมุนรีบตามพี่มาเลย ไปที่หนึ่งแล้วเว้ย
เกินเกิน
เออใครเกินอ่ะเลิกเรียกเลิกสมุนเลยอะเกินไป
เออ เออเด็กข้างไข่มากันเลยกูรออยู่
ว่าอยู่ทำไมกินตุตุ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
พี่ทางบ้างเนาะ
อ้าวตรงนี้ล้อแตะไม่ได้
นี่พี่ซันทางนี้ผมบอกเลยของจริง
ได้แหละ
เป็นไง
เชฟ
ไม่ได้ เฮ้ยผมว่าผมว่าทางนี้โกงได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้
ผมว่ามีสิทธิ์
ใช่ครับไอวินมันโกงครับเด็กนรกโกง
เป็นไงนี่พี่ซันเป็นไง
นิสัยแย่มากเลยครับ
ยังไงเอาเอ็นยังไงวะ
พี่ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะไปเอา checkpoint ข้างหลังเลยอะ
ค่อยๆไปนะครับแล้วตกครับ
ชนกำแพงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่ไม่มันจะมีขอบขอบอยู่อะ
กระเดิบกระเดิบ กระเดิบโอ้โหนี่มันด่าอะไรนี่มัน
เออ <laughs> นั่นแหละทางนั้นเลยพี่เคน
เหมือนกล่องกระดาษอะไรก็ไม่รู้นะผู้ชม
ทางนั้นเลยพี่เคนโกงได้เห็นนะเห็นนะ
ไปครับค่อยๆไปครับ
ไม่จำเป็นต้องโกงหรอกไอหนุ่มหน้ามนคนหน้าหมา
ไม่เห็นเอาวิน
ระดับพี่แล้วน้อง โกงทำไม
ตรงนี้
ครับมาแล้วครับ
ตรงนี้ก็โกงได้เนี่ยดูเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยรถไม่แรงรถมันไหล
โอ้อ้อมไกล
อ้าวกูโง่ไปตามมันนะเขาเขาให้อ้อม ไอ้นี่แมงกะมั่วกูก็อุตส่าห์ไปตามที่หาย
ชวนต้นไม้ตามมันเหรอ
เออ มันมันไปแล้วผมก็ไปตามมันผมไปตามมันทำไมวะ
ดีจริงเลย มากระดึบกระดึบมา
พี่ซันผมไปไหนแล้ววะเออนั่นแหละทางนั้นแหละ
ไปครับค่อยๆไป
อยู่ตรงหินนี้ใช่ปะ
สวย
ครับ ไปครับค่อยๆไปครับ
อย่างโกงไอ้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเปิดเบตาหน้าแล้วกันนะครับ
เออ โอ้
พนันเหรอ
อันสุดท้ายแล้วฮะเราต้องไม่พลาด
ใช่
โอ้อะไรเนี่ยเล่นพนัน
เปิดเบ็ดอะไรวะพี่เคน
ทวิตมันเล่น
ฮะ
ในทวิตเหรอ
ใช่
นี่พี่เล่น
ใช่
เล่นได้มันมันเอาแต้มไปนั่นกัน
มามาเข้าสู่โหมดเกมเข้าสู่โหมดเกมเอ้ย เวรกรรม
โอ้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 ใจเย็นเออ
มาดอมสุดท้าย
วินหล่นแล้วคือหล่นเลยเหรอวะ
ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้อะไรวะ
เริ่มใหม่หมดเลยกู
หล่นแล้วหล่นเลยเลยวะ
แล้วไอ้ไม่คือล้อหล่นไปแล้วมันติดเลยอ่ะ
เออใช่ล้อหล่นแล้วติดเลยเฮ้ยเคนกลับมาได้ไงวะเคนกระแทกพี่ทีนึงได้ไหมไปเก็บ
คือทำไมไม่ทำทางให้กว้างกว่านี้วะ
checkpoint กลับมากระแทกพี่ทีนึงอ่ะ
คงจะไม่มีใครหรอกนะ
เอ้ยพี่
ไอ้เคนก็คงไม่รอดแล้วล่ะ
ผม ผมพี่
เฮนูเขามาดิสิ
พี่ พี่พี่ตัดภาพมาที่ผมนะ
จะพาไปดูของดี
มึงจะไปฝั่งไหนอ่ะมีกูให้เลือก
เอา เอากูไปตรงกลางเลยเนี่ย
เวยเอ้ยเริ่มใหม่หมดเลยโอ้โห
เฮ้ยผม
ค่อยๆฮะ
ผมไปโกงนี่หว่าวะ ผมไม่เล่นละ
ค่อยๆฮะสมาธิต้องมา
เฮ้ยพี่ซันผมแบบผมว่าผมโคตรเซียนอ่ะผมสมแล้วที่ฝึกเล่นเดดไบทุกวัน
เยี่ยม วู้
มึงโกงแล้วแพ้มึงดีใจเหรอวิน
เฮ้ยผมชนะ
ฮะตีละกลางนี้
เหมือนประเทศเราเด็ดูดิดูดูเอ้ยไม่เอาประเทศเราเดี๋ยว
ประเทศหนึ่ง
เออประเทศหนึ่งเลยแม่งโกงอยู่แม่งได้ดีอ่ะพี่คิดว่าไงวะ
เฮ้ยสุดยอดประเทศอะไรวะเนี่ย
เออ พี่คิดว่าไงกับคนเนี้ย
หรือจะมีใครกล้าต่อไหม ค่อยๆฮะ
ไอ้ท้ายนี่ไรเปรต
เฮ้ยเฮ้ยพี่เคนเฮ้ยกล่าวหาหาอย่างนี้เดี๋ยวโดนฟ้องนะเฮ้ย
บูมบิช
อึ๊บ บูมบิส
โอ้ย
พรุ่งนี้พี่เคน
ค่อยๆฮะ
พี่พรุ่งนี้พี่เคนแม่งโดนแบนท
เออมาเฮ้ย
ไม่กลัวใช่ปะ
ฮะ
พี่เกมต้องการให้ผมไปซับให้ไหมพี่
ไม่กลัวใช่ปะล่ะ
เฮ้ยอ้า
ไม่เป็นไร
อะไรเนี่ยชอบตาสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยพี่มันจะให้ไต่ต้นไม้เหรอ
วิ่งอ้าวล่วง
ไป
ทำไมมันต้องเอียงด้วยวะผม
สวัสดีครับสวัสดี
ล้อผมก็ตั้งตรงนะ
นะครับ
โอ
โห้พี่พี่หาด่านบัตรซบอะไรมาเนี่ยมันให้ไต่ต้นไม้เนี่ย
ไปฮะ ฮึบฟูอ้ากู
ขับรถยังไงเหมือนลิง
เลยดิขับมาแรงเกิน
เลย ดี เจ อาร์ม ดอท คอม เอ้ย
ฝากถอนโอนไว้
เออ ต้องอย่าแรงมากแล้วก็ต้องไม่เบามากครับ
ครับ
เป็นเพลงเลย
เฮ้ย เออ
คือพอดีเป๊ะนะครับผมกะจังหวะมาอย่างดีนะทุกช่วงท่าเราได้กะจังหวะมาหมดแล้วนะครับผม
เฮ้ย
ใช่
เออ
ถ้า
เฮ้ยลงตรงนี้ไม่เอานะเว้ยลงตรงนี้ไม่เอานะ
ถ้าหมา
เฮ้ย เออ จังหวะถือว่าตรงอยู่
เฮ้ยแย่แล้ว
ใครที่หนึ่งวะเนี่ย
ไม่สวยละ
ผมพี่มันให้ผมไต่ต้นไม้อ่ะ
โคตรโกง
เอาละครับต่อไปกับรถโชทาโร่นะครับผม้ท่านผู้ชม
โอ ย หนึ่งแจ็คพอต
เบรนเบรน
เฮ้ยเบลอ
พี่มันให้ผมไต่ต้นไม้อ่ะผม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 ไม่ชอบอ่ะ
ใครเล่นบ้างมีพี่เต้ยมีผมมีวินแล้วก็มีซันครับ
ไปจ้าโอโจตาโร่
พี่มันให้ ให้
เออกูยินดีด้วย
ด่านรถไต่ต้นไม้เหรอวะ
กูยินดีด้วย
ไปฮะ ซิ่งซิ่งกันเลย
คนทำแม่งก็ไม่คิดอะไรเลยเนาะรถที่อะไรมาไต่ต้นไม้
เออเอารถมาไต่ต้นไม้ใช่
เออ
สุดยอดไหมล่ะ อ่า
คนทำไม่ใช่แต่คนเลือกนี่แหละคนเลือกนี่แหละหนัก
สุดยอดสมอง
เฮ้ยสนุกด่านเนี้ย
กว่า ก็รู้ว่าเขาทำว่ามันเล่นในนี่เขาก็ยังเลือกมา
เฮ้ยฝรั่งเขาเล่นกันสนุกว่ะพี่ไปดูมาสนุกมากจริง อ๋อ
เนี่ยพี่ดูจากน้ำ
ผมไม่ใช่ฝรั่ง
อ๋อ
พี่พี่ดูจากน้ำเสียงผมนะ
ตายไปไหนอะ
เอาไม่ใช่
ผมสนุกว่ะ
มาฮะ
ตายไปไหนอะ
ไต่ขึ้นบนยอดอ่ะ
เดี๋ยวดูไกลๆกันมองไม่เห็น
ไปจ้า
ไม่ใช่ฝรั่งโอเค
ซิ่งซิ่งแข่งลุยป่าเนี่ย
อ๋อ
โอเลี้ยวค่อนข้างดีฮะ
เฮ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งสองร้อยครับได้เลยครับ ที่สี่สองร้อยใช่ไหมครับโอเคความมูล
โอ้ตรงเนี้ยเหรอ
พร้อม
ที่สี่สองร้อยเลยเหรอ ให้เยอะไปไหมครับ
โอ้โห
เออเยอะไปนะครับ
โอ้
สวยครับผม
ครับ
เฮ้ยขึ้นยากอยู่นะ
ถ้าพันหนึ่งนะครับ
ฟรีไฟเกมอะไร
โอ้โหมันห้ามเบาเครื่องเลยนี่หว่า
ก็น่าจะ
ไปฮะ
เดี๋ยว
เกมสร้างบ้านแหละ
โดนโดนถล่มมาพูดงั้นอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยขึ้นยากอยู่นะอาจารย์ก่อนจะเพื่อนกัน
มึงดูสภาพกูยังไม่ขึ้นเลยกูต้องแบบว่าขอเช็คอีกรอบหนึ่งก่อนว่าถูกต้องหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยพีเตอร์ทำได้ไงอ่ะ
กูก็ ตกลงมา
Bad boy bad อ้าว
ทำได้ไงนี่ไง ทำได้ไงกูลงมากองกับพื้นเนี่ยทำได้ไง
<laughs>
โอ้ผมรีนานเลยว่ะ
โอ้ยากอยู่ยากอยู่
Bad boy bad boy what you gonna do what you gonna do here they come for you ไปนะครับผมจังหวะนี้ let's go ตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
ไปแล้วครับ ตามพี่เคนมาแล้วตามพี่เคนมาแล้ว
อ่าไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ
ตามพี่เคนมาแล้วตามพี่เคนมาแล้ว
เฮ้ยจริงด้วยได้แล้วครับผม bad boy bad boy มันจะกันนะดูมันจะกัมฟอร์ยู
ตามพี่เคนมาเลยอะ
คืออะไรไม่ต้องขยับวะ
ยอด
เออไม่ต้องขยับ
ก็รถไม่ต้อง
แล้วกูจะ
ต้นไม้
ขยับไง
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องขยับมันพลิกคว่ำ
ผมผมไม่พลิกอะตอนแรกมันจะพลิกแหละอันแรกอะนะผมจะพลิกแล้วจู่ๆก็ไม่พลิก
ไอวินไอวินมีไอวินมีคนเถียงว่า Free Fire ไม่ใช่เกมสร้างบ้านเป็นเกมยิงปืนครับ
มันกลับมาได้
โอ้ผมเพิ่งรู้ครับโทษที
ไม่ใช่เกมสร้างบ้านถูกแล้วเกมสร้างบ้าน
แต่ที่ผมเคยเล่นมันเป็นเกมขุดบล็อกนะ
เป็นแต่งตัว
โอเคได้ละ
เกมแต่งตัวใช่ไหม Free Fire
ใช่ใช่เป็นเกมแต่งตัวอ่าชิบหายตายห่า
อ้าวไอสัตว์ขึ้นเนี่ย
ไปครับผม
กลัวส้นตีนว่ะเฮ้ย
รอดแล้ว
ผมเห็นไอ้เนี่ยด้วยมันวางไงวางกำแพงไงสร้างเป็นบ้านปราสาท
โอ้โห อุปสรรคโคตรเยอะเลยเหล็กอะไรเต็มไปหมดเลย
เสาหลักก่อสร้าง
ก็เป็นปูนเลยอ่ะ
โอ้ยยังไปได้ยังไปได้ อ้าวที่หนึ่งทำไมอยู่นี้เนี่ยให้พี่แซงได้ไงวะ ตายแล้ว
พี่เคน
ด่าน
ชนกูรั่วกูด่า
ผมพี่ยา
ง่ายๆอย่างนี้
พ่อนะ ชนกูกูด่าพ่อนะกูบอกเลยนะ
<laughs> ทางแม่งอย่างแคบ
ไม่เป็นไร
ไปครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวนะ เออไอเหล็กพวกนี้มันอุปสรรคจริงๆเลย
ชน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 
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่แชทพี่นี่มันดูเป็น family มากเลยนะ
ฮะ
เนี่ยด่ากันไม่หยุดเลยเดี๋ยวดูดิเหมือนเป็นพี่น้องกันเลย
วู้ เอาละอ้าวไอซันตามตูดมาแล้วเว้ย
ฮะ
มาแล้วจ้า
อ้าว
ตามตื่น
อ๋อนั่นทีเดียว
ตามตื่นใครมา
ตามตูดคนสุดท้ายมานะตามตูดไอวิน
เกมผมลงไปก่อนนะ
วู้ number one เว้ย
พี่ต้องกดเลขแปดที่นำแผนพี่ตันถึงจะปีนต้นไม้ได้
ว้า
ผ่านแล้วต้นไม้อ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องกดเลขแปดเลย
ว้าดิฟไปเรื่อยเลยกูต้องรอให้มันตรงก่อน
ชาติที่แล้วเป็นลิงเนี่ย
เออเหมือนมึงอ่ะ
<laughs> เป็นลิงเหรอ
เฮ้ย โอ้ต้องรอลิฟต์ด้วยนะผู้ชม
เป็นไง
แม่
คนเทพเขาทำกัน ใช่ป่ะพี่เคน
วู้
อือหือ
ไปจ้าค่อยๆไปฮะ มันมีจังหวะของมัน
พี่เคนแม่งทรยศ
เฮ้ยเอ้ากูตายแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยกูเป็นโรครายการสุดท้ายวะตายไม่ได้ยากเลยอะตายแบบง่ายๆอะตายแบบ
ใช่ ใช่
แต่แบบง่ายๆเลยอะ
ตายแบบที่ไม่ควรตายอะ
ใช่ไหม
โอ้โห ผมนี่ปวดกระบาลตัวเองมาก
โคตรง่ายอ่ะพี่เต้ยพลาดได้ไงวะ
แบบ easy เดี๋ยวนะพี่เต้ยนะ
เออ ตายอยู่ที่แม่งโคตรง่ายอ่ะ
ใช่ง่ายมาก ง่ายเกิน ไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไปสองคนได้ไหมกูรีบ
ที่หนึ่งผมขอแล้วกันนะพี่เต้ยนะ
เฮ้ยที่หนึ่งก็เหรอวะ
ยาฮู
ขอผมดิที่หนึ่งอ่ะ
ฮะ
ขอผมดิ
เอาล่ะผมมือเปียกแล้วเก่งมากผมเล่นกันเก่งมากเลยผู้
เอาดิ
แป๊บนึงผม
ชม
แล้วก็มาแซงกูให้ได้แล้วกัน
ตามอยู่
เอาละ
พี่ดูถูกผมไปละ ผมแพงมาก
ค่อยๆไปนะ
หรือกูดูผิด
ผมบอกเลย
โอเค
ผมแพงมาก
สวยครับ
นี่ผมตามพี่มาติดๆละ
โอ้โหไหลตรงนี้ไหล
เอ้ารถอะไรวะเนี่ย
ไปกันเลยแฟนไข่
อ่าสวยงามกูแตก
ไม่ต้องเบรกกันแล้ว
Holy shit
<laughs> ทะลุกันเลย
พี่เตอร์เขาจะฆ่าผมทุกคนดูดิ
แต่ว่าความเป็นวิญญาณของมึงช่วยมึงไว้
ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยใครมันตามตูดวะ
ไปจ้า นิ่ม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูดใครวะ
สวัสดีพันหกสิบเอ็ดคนดูด้วยนะครับ ไปจ้า
เป็นไง ผมโหดว่ะพี่เคน
สวยสวยสวย ว้าบ
อุ้ยจม
โอเค
Jesus
ถึงแล้ว ไม่ใช่ถึงแล้วได้ checkpoint แล้ว เฮ้ยชุบโอ้โหน้ำเอ้ยเอ้ยเฮ้ยทางมาเท
โอ้โห จุ๋มลงน้ำไปเลยทีนี้ครับผมท่านผู้ชม
อุ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหยังรอดอยู่รอดอยู่
อุ้ยเอฟ วัน
ยังรอดอยู่รอดอยู่
เฮ้ยพี่
ไปกันเลยเรียบร้อยครับ กูมาล่าวันเหรอเนี่ย ไปไหนอะ
อ้าว
ไปข้างบนไปข้างบน
อ๋อ แล้วไงต่อ
มันจะเป็นประตู
อ๋อเห็น checkpoint แล้ว
ตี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 
เฮ้อแรงส่งไม่พอครับผมรู้ละ
ตีตีตี
โอ้โหพี่เมื่อกี้ผมพุ่ง
โอเคผมรู้เรื่อง
แรงอ่ะแม่งเลยไปเลยอ่ะ
แล้วไม่เคยเล่น จีทีเอ แรกๆชนยับไหมครับ ก็ไม่นะครับ
ใช่พี่เห็นคีย์บอร์ดโปรไหมทำไม
ฟิวโอเค เรียบร้อยครับ ฮู้ อ้าวอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยกู ว้าวอ้าวโห number one feeling rock หนึ่งเก้าหนึ่งจัดไป
พี่คิดยังไงกับพี่เตอร์วะ
ให้ สวยๆ อืมเบคอน <laughs> ตายอะไรจุดที่แบบไม่ควรตายแล้วกู
หน้านี้ อ๋อ มันต้อง speed boost เพิ่ม
ไอ้วินมึงจะแซงที่หนึ่งกูเหรอ
ตอนนี้ผมที่หนึ่งแล้วเหรอไม่รู้เลยนะ
เออ เออ อ้าวมอไซค์บินเหรอเนี่ย ได้เวลาบินโชตาโร่ไป บินไปถึงยอดเขาเลยลูกโอ้โห ไปฮะ
ดูดึมดูดึม ดูดึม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 
ตรงน้ำมันไป
เหรอเนี่ยโอ้โหทางเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับแล้วกูเนี่ยโอ้เดี๋ยวทางมันดีมากนะผู้ชม
ดึมดูดึม ดูดึม เฮ้ย
เฮ้ยมันยากกูต้องไม่ต้องเบรกนี่แหละเอ้ยกูไม่ได้เล่นคันแรกเลยเออ
ไม่ได้ยินเสียงเกมใช่ครับ ไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ
โอ้ทางสไลด์อ่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องประคองเนี้ยต้องใจเย็น
สวย
อ๋อตรงฟอร์มูล่าไปยังไงวะ
เอ่อขับ
ขึ้นข้างบนแล้วก็กด speed boost ด้วย
ขึ้นข้างบนอ่ะ กดชิปอ่ะ
ให้หัวมันทิ่มแล้ว
โอเค
กด เอฟ สี่ ก็ได้
ทางมันไหลหนักครับ
เอฟ สี่เปิดเมนู
ทางมันไหลหนักจริง
ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่
ไปเลยจ้าพวกเรา โอเค
รีบหายเลยก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่
เลยเลยกูก็ไม่เท่าไหร่
หยุดนะ โอ้รีใหม่ดีกว่า
อ่าไม่ชอบด่านเส้นอย่างนี้เลยฮะ รู้สึกว่ามันปัญญาอ่อน
ไป โอ้รอดละ ไปครับ
มาดูพี่เต้ยจะมาชนกู
ชนแล้วกูห่างกูเป็นเมตรเวน
พี่เต้ยจะมาชนผมเลย
สวย ขึ้นบนเหรอเนี่ย
ผม
นี่ก็ดูถูกเกินไป
โอ้ยจะพี่ชน
เดี๋ยวนะทำไมทางขึ้นสูงวะอ๋อเห็นละ
checkpoint อ๋ออยู่ข้างล่าง
โอ้ทาง
ปั๊บ ปั๊บเบรกเบรกเบรกเออดีมาก
ชนผมเลยแล้วเขาก็จะยังเข้าเส้นชัย
กูจะชนในวินก่อนเลย วินหลังเยี่ยนที่หนึ่งกู
เห็นไหมพี่เคนดูดิ
นี่ทางที่หนึ่งแล้วเนี่ย ข้างหน้าคือเส้นชัยแล้วนะผู้ชมฮะ
พี่ตามผมทันผมพี่ตามผมทันเปล่า
อันนี้
ไอ้มันยังไปได้เหรอไอ้เวน
ผมคำนวณมาหมดแล้ว
ค่อยๆกระเดิน
ชนพี่เต้ยเลย
เคนอย่ากดดันกูขนาดนั้น
แม่งแค่อันแรกแม่งก็ล่วงแล้วอ่ะพี่เต้ยแค่อันแรกแม่งก็ล่วงแล้วมึงมาเหอะมึงจะมาปาดมึงรีบมาเลย
มึงมาได้ครึ่งหนึ่งก่อน
เดี๋ยวผมวางล้อมันหนึ่งพี่จอดก่อน
จอดกูก็โง่อ่ะดิมึงบ้าปะเดี๋ยวชาย
เคนอย่าจี้กันมากเดี๋ยว
มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
มาไม่ทันหรอก
เร็วๆ เฮ้ย
พี่มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ไอ้ซันไอ้ซันไอ้ซันโอ้ยเด็ก หมดเลย
พี่ซันเร็วๆพี่
นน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 น
ไอ้ซัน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 
วอร์มวอร์มวอร์ม
เอาใหม่
เรียกวอร์มล้อเขาเรียกวอร์มล้อ ไม่ใช่วอร์มอะไร
พุ่งไปเลยพี่พุ่งไปเลยพี่เต้พุ่งไปเลยพี่เชื่อผม
ก็ล่วงเลยยี่หาย
ไม่ล่วงไม่ล่วงเนี่ยเนี่ยตรงตรงตรงแนวเลยเนี่ยตรงแนวเนี่ยพุ่งไปเลยเชื่อผม
เลยน้อง
แรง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 พี่ซัน
บรึ้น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 
เคนอย่ากดดันกูขนาดนั้นจะถึงแล้ว
พี่อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่เคน เอา
ไอ้ซัน
โอ้พลาดซะก่อน
เกือบถึงอุ้ย
ไอ้ชิบหายเกือบล่วงอีกแล้ว พี่เร็วสีสุดท้ายเลยพี่เต้ยเร็ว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 
ยอมดีเอฟเลย
เร็ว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 
ตายสุดท้ายกูยิ่งเป็นอะไรกันสุดท้ายอยู่กูชอบตายสุดท้ายด้วยอย่ากดดันกู
เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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 พี่เต้ยพุ่งไปเลยพี่พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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 ผมล่วงเองพี่เต้ยช้าเนี่ยไม่เดี๋ยวโถ่เอ้ยผมจะดูหลัง
ใครล่วงใครล่วงเฮ้ยเฮ้ยใครล่วงมีคนล่วง
นี่ไงเจตนาทำร้ายกู
ก็สวยดิผมกวาดคันหลังก็ได้วะคันหน้าไม่ต้องหรอก
นี่ไงกดดันกูนักตายเองเลยเป็นไงเวรกรรมมีจริง
เฮ้ยเร็วๆชนพี่เต้ยเลย
เฮ้ยเขาส่งเวลาผมเหรอเฮ้ย
ไม่ได้ถ่วงกูเลงล้ออยู่ let's go let's go let's go ตึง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 อ้าวไปแล้วกู
พี่เต้ยพุ่งเลยพุ่งเลยชนได้พุ่งเลย
วู้ เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยเก่งแบบ โอ้
รอบแรกที่ผม